เอาแม่ตอนนั้นแม่เจ้าว่าปวดแข้งปวดขาอยู่ไหม ที่แม่เห็นเขาโฆษณาในโทรทัศน์ว่ามีคอลลาเจนขายว่าซั่นแม่ก็ลองสิโทรไปสั่งเขาล่ะเป็นจังไดแม่ก็ได้ตัดสินใจมากินคอลลาเจนของไลฟ์กรุ๊ปเฮาแม่
โอ้ยก็อยากมาโดนแล้วเห็นเขาเว้าในทีวี เขาเว้าในทีวีว่าขาขึ้นขั้นไดบ่ได้ดังกรอบกรอบกระดูกกระเดี่ยวมัน เจ็บมันปวดมันยางมันเจ็บอันนี้มันเป็น หัวเข่านี่ มันเป็นหัวเข่าหลวม จับจั่งซี้มันปวดย่างก็ปวดยืนก็ปวด เห็นเขาว่าดีคอลลาเจนน่ะก็เลยอยากซื้อ สิไปซื้อซะบ่สิไปซื้อซะบ่ลูกสาวเพิ่นว่าเดี๋ยวบริษัทไลฟ์กรุ๊ปก็สิเฮ็ดออกมาอยู่เจ้าอย่าฟ้าวไปซื้อ ก็รอนานได้กินหลายเก็บว่าไปซื้อ พอดีมันออกมาก่อนก็มากิน
เอาตอนนั้นแม่ซื้อโปรโมชั่น14แถม3เนาะ
กิน จ้า
เอาคอลลาเจนอยู่ไสล่ะแม่เอามาโซ่ทำไมครับ
14แถม3ตอนโปรโมท
นี่เนาะ
จ้า
แม่กินคอลลาเจนนี่ครับ แม่มีปัญหาเกี่ยวกับเข่าเนาะ
จ้า
กับเข่าเส้นเนี่ยแม่เส้นแม่ตึงบ่
เข่าแล้วบาดนี้ยามเรานอนนอนข้างใดก็เจ็บข้างนั้นนอนข้างใดก็เจ็บข้างนั้นบัดมากินตัวนี้แล้ว นอนมันก็บ่เจ็บมันบ่เจ็บไหล่บ่เจ็บ หัว บ่เจ็บกระดูกกระเดี่ยวย่างก็บ่เจ็บบ่ปวดหัวเข่าก็เซาดังแล้ว
เอาผมล่ะแม่ผมแม่เป็นจังไดตะกี้คือว่าผมขาวหลายเลย
ผมขาวหลายบัดนี้มากินคอลลาเจน ผมก็เลยดำขึ้นมา
หันหลังให้ผมดูด้วยแม่หันหลังดูหันหลังกล้อง ครับโทษนะครับแม่ครับเนี่ยตะกี้ผมขาวหมดเลยครับเนี่ยผมเริ่มสีดำขึ้นมาครับ คืนงอนตอแล้วครับ เอาเพราะว่าตะกี้ว่าคือว่าหน้าเหี่ยวๆเป็นหยังมันตึงขึ้นมาแล้ววันนี้
จ้า
ก็กินกันไรเอารูปมาโซ่เบิ่งดูแม่รูปแม่มาโซ่เบิ่งดู รูปมาโซ่เบิ่งดูครับ จักปีนี่แม่อายุตอนนั้นจักปี
18จ้า
18ปี ตอนนี้68กับ 18ปีนะครับต่างกันบ่หลายแม่นบ่รูปคน
จ้า
กับคนปัจจุบันเนี่ยต่างกันบ่หลายครับ
จ้า ซื้อมากินเด้อค่ะผู้ใดเจ็บเข่าปวดเข่าเจ็บน้ำดูกน้ำเดี่ยว ลุกง่ายหูเมียเราลุกได้โลดย่างก็คล่องบ่เจ็บบ่ปวด ดีดี ผู้ใดมีปัญหาเจ็บหันเจ็บนี่หัน ซื้อมากินเลย มาซื้อน้ำแม่เตือนเลยบ่อืด
อยู่ไสแม่เตียนอยู่ไสเนี่ย
อยู่อันหน้าไฟฟ้านี่ไฟฟ้าอำเภอศรีวิไลนี่ ตลาดนัดคลองถมวันอังคารนี่จ้าของศรีริพรนี่ มีเบอร์โทรพร้อมเด้อให้ไปส่งก็ได้
เบอร์หยังแม่เบอร์หยังเบอร์หยัง
0819658728โทรมาถามก่อนก็ได้ยังซื้อ
แม่ส่งฮอดไสเอา ส่งฮอดไสว่าไปส่งได้หั่น
ส่ง ว่าแต่บอกเบอร์โทรมากับที่อยู่ส่งได้ทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศแต่ว่าถ้าไปส่งขับรถพ่วงไปส่งได้เฮ็ดจังไดส่งฮอดไส
ขับรถ ส่งฮอดศรีวิไลนี่ล่ะ
ฮอดศรีวิไลเนาะให้ตัวศรีวิไลซื่อๆเด้อครับเด้อครับ
จ้าจ้าจ้า กินโลดเด้อดีหลาย ยายเซาเจ็บเซาปวดแล้วย่างคล่องคือหยังนี่ เต้นก็ได้เห็นบ่นี่แต่กี้มันยกขาบ่ขึ้นเด้ <laughs> ขามันดังมันหลวม คือมันสิหลุดสิโลนนี่ น้ำแขนน้ำนี่ปวดเบิดเดี๋ยวนี้ดีเบิดซุหม่องแล้ว